ในวันที่อิสราเอลลุยหนักนะแล้วก็ถือโอกาสนี้ในการทำทุกทางเพื่อเปลี่ยนดุลของเอ่ออำนาจในตะวันออกกลางจากที่เคยต้องระแวดระวังกลุ่มติดอาวุธอย่างเฮซบอลเลาะห์มาโดยตลอดถึงเวลาที่ทำให้กลุ่มนี้ สามารถอ่อนแรงได้อย่างมีนัยสำคัญเนี่ย อิหร่านจะทำยังไงนะอิหร่านจะทำยังไง อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่า เฮซบอลเลาะห์ถูกมองว่าเป็น proxy หรือว่าเครื่องมือของอิหร่านแต่วันที่เฮซบอลเลาะห์กำลังถูกตามล้างตามเช็ดเนี่ยอิหร่าน ยังไม่มีท่าทีที่จะออกมาในแง่ของการส่งกำลังเข้ามาช่วยนะฮะ มีแต่การแถลงข่าวว่าการกระทำของอิสราเอลจะต้องได้รับการตอบแทน อย่างสาสม นะ วันนี้ฮาดิน กัดดาซึ่งเป็นนักวิเคราะห์จากสถาบันวอชิงตันเพื่อนโยบายตะวันออกใกล้ชี้นะคะว่าอิหร่านจริงๆเนี่ย มีทางเลือกไม่มาก ออกมาเป็นสองทางนะคะทางแรกคือการยกระดับความขัดแย้ง อิหร่านอาจจะทำได้โดยการสั่งการเฮซบอลเลาะห์สู้กับอิสราเอลแต่ว่าทางนี้ไม่สมเหตุสมผล เพราะว่าเฮซบอลเลาะห์กำลังอยู่ระหว่างการถูกตี แบบแล้วก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างระส่ำนะคะเพราะว่ายังไม่มีผู้นำขึ้นมาอย่างเป็นทางการ หรืออิหร่านอาจจะอำนวยความสะดวกในการยิงขีปนาวุธแม่นยำหรือว่า พี จี เอ็ม ของเฮซบอลเลาะห์ก่อนที่อิสราเอลจะทำลายขีปนาวุธเหล่านั้นนะเพราะว่า เฮซบอลเลาะห์เนี่ยมีอาวุธ ที่ถือว่าเป็นเครื่องมือในการป้องปรามไม่ให้อิสราเอลโจมตีอิหร่านไว้อยู่ก็คือขีปนาวุธพิสัยไกลจำนวนมาก นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อิสราเอล ไม่ ไม่อยากจะทำอะไรกับอิหร่านในช่วงที่ผ่านมานะคะเพราะว่ากลัวเฮซบอลเลาะห์ซึ่งอยู่ใกล้กว่าเนี่ยเอาขีปนาวุธ เอ่อเข้ามาในในอิสราเอลแล้ววันนี้อิสราเอลกำลังมีแต้มต่อนะ แล้วมีโอกาสที่จะทำลายขีปนาวุธที่เฮซบอลเลาะห์ครอบครองไว้ทั้งหมดเนี่ย อิหร่านจะใช้โอกาสนี้ในการให้เฮซบอลเลาะห์ใช้ขีปนาวุธเหล่านี้เลย ได้หรือไม่นะคะ อันนี้อันนี้ มีนักวิเคราะห์เนี่ยเขาบอกว่าต้องดูว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าทางนี้จะมีการทำไหมนะคะ แต่ ทางเลือกนี้ ก็มาพร้อมกับความท้าทายนะเพราะว่าถ้าทำเนี่ย อิสราเอลออกมาบอกเลยคือตั้งแต่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมาตั้งแต่ระเบิดเพจเจอร์เนี่ยทำให้ศัตรูของอิสราเอลเนี่ยเริ่มไม่มั่นใจ ว่า มันจะมีอะไรที่มัน ที่มันเกินคาดมากกว่าระเบิดเพจเจอร์หรือว่าการ เอ่อ เข้าไปโจมตีทางทาง เอ่อ ภาคใต้ของเบรุตแล้วก็สังหารนัสรัลเลาะห์ได้ แล้วอิสราเอลออกมาขู่ต่อเนื่องว่า ยังมีอีกหลายอย่างที่เราไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นอิหร่านจะใช้อะไรเนี่ยอาจจะต้อง มีการวิเคราะห์คิดคำนวณหลายตลบนะคะหลังจากเห็นพิษสงของอิสราเอลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา นำมาสู่ ทางที่สองก็คือการไม่ทำอะไรหรือการถอย นักวิเคราะห์รายนี้ระบุนะคะว่าอิหร่านอาจจะยอมถอยชั่วคราวเพื่อควบคุมความสูญเสียของตัวแทน ซึ่งอาจจะหมายถึงการยอมรับ ความริเริ่มทางการทูตระหว่างสหรัฐและฝรั่งเศส ที่ออกมาเสนอเมื่อสัปดาห์ที่แล้วให้เฮชบัลเลาะห์ถอนกำลังทางทหาร ออกมาจากชายแดนอิสราเอลแล้วมาอยู่หลังแม่น้ำลิทานีตามมติของ ยู เอ็น เมื่อปี สองพันหก นะคะ โดยหวังว่าอิสราเอลจะหยุดแค่นั้นถ้าเกิดเฮชบัลเลาะห์ถอยออกมาแล้ว แต่ว่าการถอยก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่า ไม่มีหลักประกันอะไรว่าอิสราเอลจะไม่ลุยต่อ คือ เป้าหมายของอิสราเอลที่ประกาศไว้ในการทำสงครามกับเฮชบัลเลาะห์คือเอา คนทางเหนือกลับบ้านให้ได้คนทางเหนือของอิสราเอลต้องอพยพออกจากแถวนั้นมาเนี่ยหลายเดือนแล้วนะออกมาสักเจ็ดแปด เจ็ดแปดหมื่นคนแล้วตอนนี้
והיום נמשיך.
แล้วก็
אנחנו
อิสราเอลก็บอกว่า จะต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนั้นนะ
ממשיכים לתקוף, ממשיכים לפגוע
เอาเฮชบัลเลาะห์กลับไปหลังแม่น้ำลิทานีให้ได้
מאוד ברורה
ไม่รู้มี ซี จี อยู่ป่ะ
תושבי הצפון
เออเผื่อเผื่อคนอยากเห็นแม่น้ำลิทานีนี่ก็เป็น หมุดหมายที่สำคัญของการทำสงครามครั้งนี้เป็นแม่น้ำสายหลัก
האחריות שלכם.
ทางตอนใต้ของเลบานอนนะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากชายแดนอิสราเอลประมาณสามสิบกิโลเมตรในช่วงปี สองพันหก เนี่ย ยู เอ็น เขาเข้ามาไกล่เกลี่ย ให้เฮชบัลเลาะห์ไปอยู่หลังแนวแม่น้ำ
לתוך השטח
แล้วก็
לבצע התקפה
แนวหน้าแม่น้ำจนมาถึง ชายแดนอิสราเอลให้เป็น buffer zone เขตปลอดภัย ซึ่งตอนทำสงครามกับเฮชบัลเลาะห์ในครั้งแรกในอิสราเอลบอกว่าจะผลักเฮชบัลเลาะห์ให้ไปอยู่หลังแม่น้ำให้ได้ แต่จนถึงตอนนี้นะคะหลังจากที่อิสราเอลประสบความสำเร็จทางการทหารอย่างต่อเนื่องเนี่ย ต่อให้เฮชบัลเลาะห์ยอม ย้ายไปอยู่หลังแม่น้ำลิทานีเนี่ย นักวิเคราะห์คนนี้ก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าอิสราเอลจะหยุดตรงนั้นหรือเปล่า อาจจะลุยต่อนะวันนี้คาดคาดเดาได้ยากมาก เป้าหมายของอิสราเอลอาจจะอยู่ไปไกล กว่าการผลักเฮชบัลเลาะห์ไปอยู่หลังแม่น้ำลิทานีเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือความยากลำบากของทางอิหร่าน ถ้าสมมติยอมถอยชั่วคราว แล้วสั่งให้เฮชบัลเลาะห์มาอยู่หลังแม่น้ำลิทานี แล้วถ้าเกิดอิสราเอลไม่หยุดแค่นั้นจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นตัวเลือกมีความเสี่ยงทั้งสอง ตัวเลือก ตัวเลือกแรกก็คือลุย ลุยก็เสี่ยงนะเพราะไม่รู้ว่า อิสราเอลมีไม้ตายอะไรอีกบ้างแล้วก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจากสังหารนัสรัลเลาะห์ได้เนี่ย มีรายงานว่า กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามเนี่ยต้องเอาผู้นำสูงสุดของอิหร่านเนี่ยไปไว้ในที่ปลอดภัยเพราะไม่แน่ใจว่าอิสราเอลจะมีอะไร ที่เซอร์ไพรส์หรือเปล่านะฮะ สู้ก็ เสี่ยง ถอยก็เสี่ยงนะ มีทางเลือกไม่เยอะ อย่างไรก็ตามเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ เอ่อเรามีภาพเข้ามาแล้วโฆษกกระทรวงต่างประเทศอิหร่านออกมาประกาศ บอกว่า อิหร่านจะไม่ส่งกำลัง ไปประจันหน้ากับอิสราเอล แล้วก็ระบุว่าเชื่อว่า proxy หรือว่ากลุ่มตัวแทน มีความสามารถในการที่จะสู้กับอิสราเอลได้ด้วยตนเอง จริงๆมันมี ในสื่อเยอรมันเขาวิเคราะห์กันแต่วันนี้ยังไม่เล่าเดี๋ยวอะ นิดๆก็คือว่าจริงๆแล้วในช่วงหลังๆอิหร่านเนี่ยก็มีความพยายามมีการคุยกันเหมือนกันว่า จะจะ รักษาระยะห่างกับบรรดาพวก proxy กลุ่มติดอาวุธเพราะว่า ค่าใช้จ่ายสูง นะฮะแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เรื่องของการเมืองภายในอิหร่านเองด้วยตอนนี้อิหร่านก็เจอกับสภาวะเศรษฐกิจที่หนักเจอการประท้วงของประชาชนนะแล้วก็ผู้นำคนใหม่ก็คือเปเซสเคียนก็มีแนวทางที่เอ่อเรียกว่าเป็นสายประนีประนอมมากขึ้นนะแต่ว่าในอิหร่านเองก็จะมีสายแข็งอยู่นะนี่อาจจะเป็นการประลองกำลังกันของสองแนวคิดที่อยู่ในรัฐบาลอิหร่านในขณะนี้นะเพราะฉะนั้น อิหร่านตอนนี้ถ้ายึดเอาจากโฆษกต่างประเทศที่ออกมาเมื่อสักครู่ ระบุนะคะว่าจะไม่ส่งทหาร ไป ประจันหน้ากับอิสราเอลแล้วก็เชื่อว่าเฮชบัลเลาะห์จะสามารถรับมือได้นะฮะ ทีนี้ สหรัฐว่ายังไง สหรัฐต้องบอกว่า เอ่อ อิสราเอลไม่ค่อยจะเกรงใจแล้วนะเพราะว่าการโจมตีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจากหลายแหล่งข่าวระบุว่าอิสราเอลไม่ได้แจ้งสหรัฐล่วงหน้าถึงแม้ว่าระเบิดที่ใช้จะเป็นระเบิดที่สหรัฐส่งมาให้ก็ตามนะฮะ คนไปถามประธานาธิบดีโจไบเดน ประธานาธิบดีโจไบเดนยัง ยืนยันจุดเดิมนะพูดถึงการสังหารนัสรัลเลาะห์ ระบุนะคะบอกว่าการเสียชีวิตของนัสรัลเลาะห์ถือว่าเป็น ความยุติธรรมต่อเหยื่อจำนวนมากที่เสียชีวิต จากการสั่ง ปราบปรามหรือว่าการสั่งก่อการร้ายของนัสรัลเลาะห์ คือพูดถึงว่าอิสราเอลเนี่ยมีความชอบธรรม ในการสังหารนัสรัลเลาะห์ในการโจมตีเอ่อ เอ่อเบรุต แต่อีกอันหนึ่งที่ไบเดนพูดควบคู่กันไป ก็คือยังหวังว่าจากนี้เนี่ยอิสราเอลจะใช้วิธีการ ที่เขาเสนอไป ก็คือหยุดยิงกับเฮชบัลเลาะห์ชั่วคราวเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน เพื่อใช้เวลาดังกล่าวเนี่ยในการหาทาง
We've already taken precautions relative to our
ลดระดับอุณหภูมิ ความร้อนแรงของตะวันออกกลางในขณะนี้ เดี๋ยวฟังเสียงประธานาธิบดีโจไบเดนดูค่ะ
Can all out, can an all-out war in the Middle East be avoided? It has to be. We, uh, we really have to avoid it. We've already taken precautions relative to our embassies and personnel who want to leave. And, uh, but, uh, we're not there yet, but we're working like hell with the French and many others to see if we can avoid it. Thank you.